สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามีเน็ตฟรีของ True Move มาแจกกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้มีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ 7 ตัวนะคะ มีทั้งแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ใครสนใจสามารถดูคลิปนี้กันได้เลยนะคะ สามารถลองกดสมัครกันได้นะคะ เราไปดูตัวที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวที่ 1 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 838071 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 3 กิกนะคะ ใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ โปรตัวนี้เป็นโปรมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนรีบกดกันนะคะ ก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะคะ เราไปดูตัวที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวที่ 2 นะคะจะเป็นดอกจัน 808 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 15 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้ถึง 30 วันกันเลยนะคะทุกคน เราไปดูตัวที่ 3 ของวันนี้กันเลยค่ะ ตัวที่ 3 ของวันนี้นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 320 MB นะคะ และสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ ลองกดสมัครกันได้นะคะ เราไปดูตัวที่ 4 กันเลยค่ะ ตัวที่ 4 นะคะจะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 7162 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 10 กิกนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง 7 วันกันเลยนะคะ ลองกดสมัครกันได้นะคะ เราไปดูตัวที่ 5 กันเลยค่ะ ตัวที่ 5 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 8229 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ มีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 1 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้ถึง 7 วันเลยนะคะทุกคน เราไปดูตัวที่ 6 ของวันนี้กันเลยค่ะ ตัวที่ 6 ของวันนี้นะคะจะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 7161 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้เป็นโปรโทรฟรี 100 นาทีนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง 7 วันกันเลยนะคะ ลองกดสมัครกันได้นะคะ เราไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ ตัวที่ 7 จะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 83883 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้จะมีความเร็วอยู่ที่ 100 MB นะคะ และใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้เราแจกครบกันไปแล้วนะคะสำหรับเน็ตฟรี 7 ตัว อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ลองกดสมัครกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละ100เดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ